แห่ลงชื่อไล่อนุทินพ้นสาธารณสุข หลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ตำหนิบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยกล่าวว่า เท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับ การติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่ให้การรักษาโควิดยังไม่มี นี่คือสิ่งที่จะต้องไปหวดกันนะครับ อันนี้ต้องยอมรับ พวกเราก็ไม่พอใจนะครับ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่เฝ้าระวังตัวเอง เราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่าง ต่อให้ไม่เป็นบุคคลตัวอย่างนี้ เราก็ต้องเป็นคนที่ alert ตัวเองตลอดเวลาว่า ช่วงนี้มีสถานการณ์ระบาด โรคแบบนี้เราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุด ล่าสุด สมาชิกเว็บไซต์ change dot org ชื่อณัฐนพศรัทธาธรรม ได้สร้างแคมเปญรณรงค์ ขอเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูล ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ เพราะสุขภาพอนามัยของประชาชนชาวไทย ไม่ใช่กลุ่มก้อนแห่งผลประโยชน์ ที่ผู้มีอำนาจจะจัดสรรแบ่งปัน แก่กลุ่มคนและพวกพ้อง แต่เป็นสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานของประชาชนที่ต้องได้รับการจัดสรรและดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้ผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ มีจรรยาบรรณและวิสัยทัศน์ เคารพต่อหลักการประชาธิปไตย และเห็นประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ ทั้งนี้พบว่ามีคนร่วมลงชื่อเกือบ หนึ่งหมื่น คนแล้ว